สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำข้อมูลจาก Facebook นะครับผมเข้ามาเปิดเผยให้ฟังกันนะครับผมเป็น เคสเตือนภัยกันนะครับ โดยผมได้ทำการขออนุญาตเจ้าของโพสต์แล้วนะครับ แล้วก็จะไม่เปิดเผยแหล่งที่มา แล้วก็เปิดเผยชื่อ ไม่เปิดเผยชื่อของเจ้าของโพสต์นี้นะครับผม เจ้าของโพสต์นี้เนี่ยเขาได้รับความเสียหายมาครับจากกระบองนะครับที่เขาสั่งผ้ามาจากต่างประเทศนะครับเขาเตือนภัยว่าเขาซื้อผ้าจากต่างประเทศไม้เนี่ย3กิโลไม้เล็กก็ประมาณ1กิโลแต่ข้างในกระบองเนี่ยเป็นปูนเลยนะครับเป็นปูนทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดความเสียหายครับผมคือถ้ากิโลละ65บาทไม้เล็กกิโลเดียวก็100ไม้ก็ 6,500 เนี่ยนะนี่คือคอสนี่คือค่าใช้จ่ายที่เจ้าของโพสต์เขาโดนนะครับผมและนี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับผมว่าโอ้ยอย่างนี้มันก็มีความเสียหายสิถ้าเราสั่งผ้ามาแล้วดันเจอกระบองเป็นปูนเนี่ยต้องทำยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่วันนี้มาต่อกันที่คลิป2นะครับ อันนี้ผมอัดในรถนะ ก็เลยเปิดแมสได้ ผมอยู่คนเดียวในรถนะ ก็เลย ขออนุญาตอัดตรงนี้แล้วกัน รีบๆอัดคลิปแบบรีบๆนะ เราจะมาคุยกัน part 2เนี่ย เราจะมาคุยเรื่องของ แกนนะ พอดีมันมีเหตุเกิดนะ อย่างที่ผมให้ดูรูปไปเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่า มันมีกรณีที่เกิดขึ้นมาว่าเขาใช้แกนปูนนะครับผมอัดเข้าไปในกระบองผ้าเนี่ยนะครับ เป็นปูนเนี่ยอัดเข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มน้ำหนักให้กับกระบองตัวกระบองตัวแกนนึกออกไหมกระบองปกติน้ำหนักมันไม่เยอะหรอกครับ มันไม่ถึงโล แต่พอเขาอัดปูนเข้าไปเนี่ย หรือว่าใส่วัสดุอย่างอื่น หรือว่าบางที่อาจจะใช้เป็นท่อเหล็กท่อแป๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้น้ำหนักของกระบองอ่ะมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วเขาทำไปทำไมครับ เขาทำไปเพื่อที่จะ ใช้ในการชั่งกิโลนะครับ เพราะผ้าเนี่ยมันไม่ได้ขายเป็นเมตรเป็นหลายได้อย่างเดียวนะครับ มันมีผ้าที่ขายเป็นกิโลด้วยนะครับ ชั่งกิโลขายนะครับ ลองย้อนดูคลิปเก่าผมก็ได้นะครับ ผมเคยพูดว่ามีคลิปที่ทำเกี่ยวกับผ้าเป็นกิโลให้ดูด้วยนะครับผมว่าเป็นผ้าประเภทพวกผ้ายืด หรือว่าผ้าที่มันไม่สามารถที่จะวัดเมตรวัดหลาได้ตรงเป๊ะ เราก็จะชั่งกิโลขาย ทีนี้พอชั่งกิโลขายเนี่ยเวลาม้วนผ้าเนี่ยถ้าโรงงานหรือว่าร้านผ้าที่เขาไม่ซื่อสัตย์สักเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเราก็ไม่ได้ปักปำใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้วิธีการเอากระบองที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยใส่เข้าไป แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยร้านที่เขาเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเขาจะหักออกนะครับ เช่นเขาบอกว่า ผ้า1กิโลกิโลละ100บาท เขาก็จะหักแกนปูนไป3โลอะไรก็ว่าไปหรือว่าหักแกนปูนไปเท่าไหร่ก็คุยกันตกลงกันเพราะฉะนั้นคือลูกค้าก็จะไม่สูญเสียมากนะครับแต่บางที่ไม่บอกบางที่ก็คือเนียนๆเลยผ้ากิโลละ100ไม่หักแกนปูนเพราะฉะนั้นส่วนที่มันน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมาจากแกนปูนแกนเหล็กที่มันเพิ่มจากกระบองเนี่ย อันเนี้ยต้องระวังอันเนี้ยมัน จะไปเพิ่มเป็นค่าใช้จ่ายเป็นคอสนะครับเช่นผมยกตัวอย่างเช่นนะอย่างเช่นผ้ากิโลละ100เราตกลงกันว่าเราจะซื้อผ้ากิโลหนึ่งเนี่ย100บาทนะครับแต่ว่า พอชั่งถ้ามันไม้เดียวอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกครับไม้หนึ่งมันอาจจะแค่ประมาณ3โล5โลนะครับถ้ากิโลละ100บาทเนี่ยแล้วไอตัวแกนปูนมันเพิ่มขึ้นมาไม้หนึ่งไม้2ไม้อ่ะคนซื้อขายผ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่สะดุดหรอกแต่ถ้าเขาสั่งเป็น100ไม้อ่ะ มันเพิ่มมา100โลเลยนะมันเพิ่มมาเกือบ100โลเลยนะ แล้วคุณกิโลละ100คุณก็ลองคำนวณดูว่าเนี่ยมันคือต้นทุนที่แบบพ่อค้าแม่ขายที่ซื้อผ้าเป็นกิโลชั่งเป็นกิโลต้องรับแบกรับต้นทุนตรงนี้ไปก็ต้องไปคำนวณกันดีๆนะครับ อันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะมาเล่าสู่กันฟังพอดีอย่างร้านผ้า BJ เราเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ทำผ้าเป็นกิโลแล้วนะครับเคยทำนะเคยทำแต่ว่ารู้สึกว่า มันเจอเรื่องราวแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจเราใช้คำนี้กันเราเคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาแล้วเราไม่สบายใจที่จะส่งสินค้าที่แบบเราก็ไม่แฮปปี้ให้กับมือลูกค้าเราอะไรแบบเนี้ยนะเราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำดีกว่าและตัวที่มาเป็นกิโลมาถึงมือเราเนี่ยเราก็วัดเลยเช็คหลากันให้เรียบร้อยเนาะเราก็แปลงค่ามาเป็นหลาเป็นเมตรแล้วก็ขายลูกค้าเราเป็นหลาเป็นเมตรนะครับผมถ้าสมมติว่าตัวไหนที่มันมาเป็นกิโลเราก็จะใช้วิธีนี้เพราะยังมีบางโรงงานครับที่ว่าเขาไม่ได้ขายผ้าเป็นหลาเป็นเมตรเราก็ต้องเข้าใจเขาอาชีพเขาอะเนาะอาชีพเขาขายเป็นกิโลเราก็รับมาเป็นกิโลแต่ว่าเรามาแปลงให้ลูกค้าเราเพื่อความสบายใจแล้วก็วัดหลาให้ครบกันหน้าร้านไปลูกค้าก็ happy ทุกคนก็ happy นะครับผมได้ผ้าครบหลาครบเมตรกันไปนะครับผมโอเคก็เลยเป็นกรณีศึกษามาเล่าสู่กันฟังนะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผ้าหรือว่าเรื่องอย่างอื่นที่อยากรู้เกี่ยวกับผ้านะครับก็ถามกันเข้ามาได้พูดคุยได้นะครับผมยินดีรับฟังเลยนะชอบมากๆเลยจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณ คนที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันได้ Subscribe กันได้นะครับผมวันนี้ป๋าไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้วเนี่ยจะมืดแล้วนะครับผมใครขับรถก็ take care take care นะครับใครอยู่นอกบ้านก็ใส่แมสปิดหน้ากากให้เรียบร้อยระวังตัวกันด้วยนะโอเครักนะรักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้วครับ